สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Youngstory ครับ วันนี้เรากลับมาต่อกับมหากาพย์ GTO กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต่อจากตอนที่แล้วที่ Onizuka ได้เข้าไปเป็นครูประจำชั้นที่ชั้นปี สาม ห้อง สี่ ซึ่งก็ถูกพวกนักเรียนรับน้องมาเป็นที่เรียบร้อย แต่ก็ดูเหมือนว่า Onizuka จะไม่สะทกสะท้านสักเท่าไหร่ และเหล่านักเรียนจะหาวิธีอะไรมากลั่นแกล้ง Onizuka อีก และ Onizuka จะรับมืออย่างไรไปติดตามชมกันครับ และในคลิปนี้จะเป็นการเปิดคลิปในหัวข้อที่ Onizuka จะต้องรับมือกับมุระอิคุยิโนะหนึ่งในนักเรียนหัวโจกของกลุ่มที่ชอบกลั่นแกล้งอาจารย์อีกด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันครับ โดยหลังจากที่กลุ่มนักเรียนปี สาม ห้อง สี่ ได้ตัดต่อรูป Onizuka กำลังทำอนาจารอยู่ แต่ Onizuka กลับไม่สะทกสะท้านสักเท่าไหร่ทำให้พวกนักเรียนที่เป็นระดับหัวโจกต้องมาคิดแผนการกันใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง โดยโคจิหนึ่งในนักเรียนกลุ่มนั้นได้เสนอไปว่า ตัวเขานั้นเคยเห็นข่าวว่ามีคนกินแมลงสาบแล้วเสียชีวิต ซึ่งเขานั้นก็อยากจะทดลองดูว่าเรื่องที่เขาได้ยินมานั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า โดยการเอาแมลงสาบให้ Onizuka กิน โดยแผนของพวกเขานั้นคือจะเอาแมลงสาบไปใส่ในจานอาหารกลางวันของ Onizuka ซึ่งเมื่อถึงเวลา Onizuka ก็ไปต่อคิวเพื่อรอกินอาหารกลางวัน แถมยัง request ให้พวกนักเรียนของเขาตักอาหารให้เขาเยอะๆอีกต่างหาก และในจังหวะที่กำลังตักแกงกะหรี่ให้ Onizuka พวกเขาก็แอบเอาแมลงสาบใส่เข้าไปในถาดของ Onizuka ซึ่งในตอนนั้นพวกเขาคิดว่าแผนของพวกเขาคงสำเร็จแล้วแน่นอน แต่แล้ว Onizuka ก็หันไปบอกพวกนักเรียนที่คิดจะแกล้งเขาว่า เฮ้พวกนาย ฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าขอเยอะสุดๆ แล้ว Onizuka ก็เทแกงกะหรี่ที่มีแมลงสาบอยู่ลงไปที่หม้ออาหารทำเอากลุ่มนักเรียนที่จะแกล้งเขาตกใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขายังต้องกินแกงกะหรี่หม้อนี้อยู่ และผลสุดท้าย Onizuka ก็ไม่ได้กินแกงกะหรี่หม้อนั้น ส่วนกลุ่มนักเรียนที่คิดจะแกล้ง Onizuka ก็ต่างอ้วกแตกอ้วกแตกกันไป เมื่อได้เห็นชิ้นส่วนต่างๆของแมลงสาบอยู่ในแกงกะหรี่ที่เขาจะกินกันคุยโนะหนึ่งในนักเรียนกลุ่มที่จะแกล้ง Onizuka โกรธแค้นต่อเรื่องนี้เป็นอย่างมากทำให้เขานั้นรีบไปติดตั้งกับดักที่ห้องเรียนของเขา โดยการมัดเอ็นไว้ที่ตรงประตูและติดตั้งกรรไกรเอาไว้ในจุดที่ห่างไปจากเอ็นในระดับที่ถ้าใครมาสะดุดเอ็นนี้แล้วก็มีสิทธิ์หน้าขมำเอาหน้าฟาดกรรไกรแน่นอน แต่แค่เสี้ยวอึดใจหลังจากที่เขานั้นได้ติดตั้งกับดักนั้นได้ไม่นาน Onizuka ก็โผล่มาและได้เห็นคุยโนะมายืนหัวเราะในความภาคภูมิใจของเขาที่หน้าห้องเรียน Onizuka ก็ได้ผลักคุยโนะเข้าไปในห้องเรียนทำให้ตัวเขานั้นสะดุดกับเอ็นที่เขาติดตั้งเอาไว้ หน้าขมำเกือบโดนกรรไกรที่เขาติดตั้งเอาไว้ คุยโนะรีบไปเดือดร้อนใส่ Onizuka ว่าเกือบทำให้เขาเกือบตายแล้ว และก็ได้วิ่งหนีออกจากห้องเรียนไป Onizuka ก็ได้หันไปถามนักเรียนในห้องว่าเจ้าบอกนั่นมันโกรธอะไรอย่างนั้นเหรอ และหลังเลิกเรียนคุยโนะก็ได้ไปที่ game center เพื่อระบายอารมณ์กับเกม และเขาก็หันไปเจอกับเกมต่อสู้ที่มีระบบลิงก์กับเครื่องตรงข้าม ซึ่งเมื่อเขาเข้าไปเล่นก็พบกับความพ่ายแพ้ เมื่อคุยโนะแก้ตัวอีกครั้งก็ยังไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้เครื่องตรงข้ามได้ คุยโนะข้องใจเป็นอย่างมากครับ เลยขอไปดูสักหน่อยว่าใครกันที่สามารถเอาชนะเขาได้ ก็พบว่าคนที่อยู่เครื่องตรงข้ามนั้นก็คือ อาจารย์ Onizuka อาจารย์ประจำชั้นของเขานั่นเอง Onizuka ได้พูดกับคุยโนะไปว่าแค้นฉันมากอย่างนั้นเหรอ ลองเล่นเกมชนะฉันสักเกมดูไหมล่ะ คุยโนะรับคำท้าและคิดในใจว่าแค่เอาชนะเกมได้แค่เกมเดียวอย่าคิดว่าชนะเกมอื่นได้ล่ะตัวเขานั้นเป็นมือโปรในเรื่องการเล่นเกมเลยนะหลังจากนั้นคุยโนะก็แพ้ให้กับ Onizuka ทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมรถแข่งยิงปืนทุบตุ๊กตาหรือแม้กระทั่งเกมอื่นๆและแถมไม่พอในตอนชนะในทุกๆเกม Onizuka ก็ปั่นบวกกวนประสาทคุยโนะเต็มที่ผลสุดท้ายคุยโนะก็ยอมแพ้ได้ได้ก้มหัวต่อ Onizuka Onizuka ที่กำลังจะเข้าไปปลอบใจก็โดนคุยโนะอาศัยจังหวะเผลอล็อกมือของ Onizuka ติดกับตุ๊กตาซูโม่และได้อาศัยจังหวะเดียวกันนั่นเองหนี Onizuka ออกไปโดยปั่นจักรยานหนีไปแต่ Onizuka ก็ลากตัวเองที่ยังติดกับตุ๊กตาวิ่งไล่ตามคุยโนะมาอย่างเต็มกำลังแต่ผลสุดท้ายก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่มาขวางทางคุยโนะและได้ clothesline ใส่คุยโนะเต็มๆและมารู้ในภายหลังว่าเธอนั่นก็คือแม่ของคุยโนะ Onizuka ที่ตามมาที่หลังก็โดนแม่ของคุยโนะเตะไปที่เป้าเต็มๆก่อนที่ Onizuka จะอธิบายไปว่าตัวเขานั้นคืออาจารย์ประจำชั้นของคุยโนะเองหลังจากนั้นทั้งสามก็ได้กินข้าวเย็นด้วยกันทำให้เรารู้ว่าแม่ของคุยโนะนั้นชื่อจูเรียมุระอิอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีท้องคุยโนะด้วยความบังเอิญตอนที่เธออยู่ม สอง หลังจากที่คุยกันอยู่ได้สักพัก Onizuka ที่นิสัยหื่นกามอยู่แล้วก็เล็งแม่ของคุยโนะเต็มที่คุยโนะที่เห็นก็พยายามเข้าไปขวางบ้างห้ามบ้างแต่ก็ถูกแม่ของตัวเองไล่ให้กลับบ้านไปคุยโนะที่กลับมาถึงบ้านก็รีบโทรหาเพื่อนของเขาเพื่อระบายต่อเหตุการณ์ที่เขาไปเจอมาเพื่อนของคุยโนะก็นิสัยดีซะเหลือเกินนะครับโดยเพื่อนของคุยโนะก็ได้ไปบั่นคุยโนะไปว่าไม่แน่นะ Onizuka อาจจะจีบแม่นายก็ได้แล้วนายอาจจะได้พ่อใหม่เป็น Onizuka ก็ได้นะคุยโนะที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้รีบปั่นจักรยานไปตามหาแม่ของเขาที่ร้านจนตัดภาพมารุ่งเช้าคุยโนะก็ได้กลับมาที่ห้องก็พบว่าแม่ของเขานั้นกลับมานอนที่โซฟาคุยโนะก็สบายใจไปเปราะหนึ่งนะครับว่าอย่างน้อยๆแม่ของเขาก็ได้กลับมาบ้านแล้วพอมาถึงที่โรงเรียนเพื่อนของพวกเขาต่างก็ปลอบใจคุยโนะในทำนองที่ว่าแม่ของนายไม่ใจง่ายอะไรอย่างนั้นหรอกคุยโนะก็ยิ่งสบายใจขึ้นไปอีกเพราะตัวเขานั้นก็คิดเหมือนกันว่าแม่ของเขาคงไม่ไปตกหลุมรักคนอย่าง Onizuka หรอกพอหลังจากเลิกเรียนเสร็จตัวเขาก็ได้กลับมาที่บ้านก็พบว่า Onizuka อยู่กับแม่ของเขาและกำลังจะกลับพอดีคุยโนะที่เห็นแบบนั้นด้วยความเป็นห่วงแม่เขาก็เลยสติหลุดด่าแม่ในทำนองที่ว่าแม่ของตัวเองนั้นใจง่ายไปนอนกับผู้ชายคนอื่นนิสัยแบบนี้ไม่ควรทำนะครับโต้ได้แย้งได้แต่ห้ามด่าแม่ตัวเองนะครับไม่ต้องมองเรื่องบาปกรรมนะครับมองถึงเรื่องว่ามาสมควรหรือเปล่าแค่นั้นก็พอแล้วครับพอหลังจากที่จูเรียทนฟังลูกตัวเองด่าอยู่สักพักก็ได้หลังมือใส่คุยโนะไปเต็มๆและลากคุยโนะไปดูในสิ่งที่ Onizuka เอามาให้จูเรียนั่นก็คือเอกสารลับเกี่ยวกับผลการเรียนที่จะเรียนต่อเข้าม.ปลายซึ่ง Onizuka เป็นห่วงคุยโนะในผลการเรียนจึงได้แอบเอาเอกสารดังกล่าวมาให้จูเรียว่าอย่างนั้นแล้วจูเรียจึงได้ถามคุยโนะไปว่าเป็นคนที่ไม่เชื่อใจอาจารย์ไปตั้งแต่เมื่อไหร่คุยโนะก็ตะโกนตอบกลับไปว่าถ้าหากเขาเชื่อใจอีกก็ต้องโดนหักหลังแน่ๆก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรับมือกับคุยโนะมุระอิของอาจารย์ Onizuka ซึ่งเรื่องราวว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คุยโนะไม่เชื่อใจอาจารย์นั้นคืออะไรทางผมจะทำเป็นคลิปแยกออกมาเป็นคลิปพิเศษที่รวมสาเหตุว่าทำไมชั้นปีสามห้องสี่ถึงเกลียดพ่ออาจารย์ถึงขนาดนี้รอติดตามชมกันได้เลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ